ค่ะคุณผู้ชมกล้วยไม้แม่ปานออกดอกสวยสวยเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกนี้กำลังจะโรย แต่นี้เพิ่งออกดอก แล้วก็ใกล้จะออกดอกก็มีนะคะ ตูมอยู่ เต็มเลยค่ะ และนี่ก็กำลัง เป็นหน่อ กำลังใกล้จะออกดอกเหมือนกันนะคะ แตกหน่อเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ก็ใกล้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้จะออกดอกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ออกก็แตกหน่อก็มีนะคะ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอันเลยค่ะ ของแม่ปานอ่ะ เห็นไหมคะ กล้วยไม้แม่ปานอ่ะ สวยมากเลย เขาฤาษีก็ยาวมากเลยค่ะ งามด้วยนะคะ เขาฤาษีแม่ปาน เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำฮอร์โมน ฉีดพ่นนะคะ วันนี้แม่ปานใช้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ เขาถึงได้แตกหน่อ ออกดอกให้เราชมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะมาทำฮอร์โมน น้ำซาวข้าวกับฮอร์โมนไข่นะคะ ปุ๋ยจะเอาไป ฉีดพ่นกล้วยไม้แม่ปานนะคะบำรุงให้แตก ยอดแตกใบให้ออกดอกให้เราชมเร็วๆนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะลงมือทำกันเลยค่ะ ก็มี ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ แม่ปานจะใส่1ช้อนโต๊ะ ก็บำรุงให้ แตกยอดแตกใบนะคะ เปิดตาดอกได้ดีนะคะน้ำซาวข้าวนี้ค่ะ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนี้ดีมากดีมากๆเลยนะคะแต่แม่ปานจะใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะนะคะ เขย่าเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ถ้าหมดเราก็ทำไว้ใช้เรื่อยๆนะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ เราใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะ ฮอร์โมนไข่ ก็มีประโยชน์นะคะ บำรุงดอก บำรุงใบนะคะ ให้แตกยอดแตกใบนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ฮอร์โมนไข่ ใส่เลย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ คนกับน้ำให้เข้ากัน น้ำนี้ก็ลิตรหนึ่งนะคะ แม่ปานใช้จะใส่ฟอกกี้ไปฉีดนะคะ แม่ปานก็จะใส่ฟอกกี้นะคะ ฉีดพ่นกล้วยไม้นะคะ ให้เขาแตกยอดแตกใบ ออกดอกให้เราได้ดูนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ฟอกกี้เลย ใส่เลย แม่ปานจะใส่หมดเลยนะคะฟอกกี้ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วเราก็ปิด ไปฉีดพ่นเลยนะคะ เทสก่อน ต้องให้ฉีดได้แบบนี้นะคะ เป็นเส้นเดียวไม่เอานะคะ ให้เขาฟุ้งกระจายแบบนี้ถึงจะใช้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดเลย ให้ออกดอกให้เราชมนะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดเลย เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ นี่ก็แตกออกมาอีกนะคะ แม่ปานใช้ ปุ๋ยน้ำซาวข้าวกับฮอร์โมนไข่นี่แหละค่ะ ถึงได้แตกยอดแตกใบให้เรา ได้ดู ออกดอกให้เราดูนะคะ ฉีดเลยค่ะ พ่นเลย นี่ก็ใกล้จะออกแล้วนะ ออกดอกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พ่นเลยนะคะ แตกหน่อเยอะเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ใบกล้วยไม้ของแม่ปานไม่ค่อยมีจุดใบด่างเลยนะคะ มีก็มีนิดเดียว เพราะว่าแม่ปานฉีดฮอร์โมนนี้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ให้เขาได้แตก หน่อ ออกดอกให้เราชมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะออกดอกแล้วค่ะ เยอะเลย แตกหน่อเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็เหมือนกัน กำลังออกกำลังแตกหน่อ ข้างในนี่ก็ใช่ค่ะ นี่ก็ใช่ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เขากำลังออกใกล้จะออกดอกก็มีนะคะ อยู่สูงค่ะ เข้าฤาษีเหมือนกัน แม่ปานจะใช้ฮอร์โมนนี้แหละค่ะ ฉีดพ่นทุกอาทิตย์เลยนะคะ ยาวมากเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ